สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องสังวาลพารวยครับผม มามาแล้วครับผม ได้เวลาพาจีบสาวลาวแล้วครับ เย็นนี้ ตามจีบสาวลาวต่อครับเย็นนี้ งวดที่แล้วครับผม เลขเด่นเลขติด กอดคอกันมาครับผม ศูนย์กับสี่ เด้งเด้งครับผม เข้าเต็มเต็มครับ ศูนย์สี่ เลขติดเลขเดินเด่นนี้ มาด้วยกันได้ครับผม แต่เสียอย่างเดียวครับผม ไม่ได้ปักหลักครับ ไม่รู้จะมาหลักไหนหลักหน่วยหลักสิบครับ ถ้ารู้ว่ามาหลักไหนนี่จะเน้นเน้นให้ครับ อ่ะตามต่อครับผม เพื่อมันเป็นการเสียเวลาครับผม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เป็นแค่แนวทางครับผม เป็นแค่สูตรคำนวณครับ นะ ลุยกันเลยครับ ลาวครับผม ลาวพัฒนา วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดครับ เลขเด่นครับผม เลขเด่น เด่น วันนี้ขอให้เดินดีต่อครับ เจ็ด แปด ห้าครับผม กอดคอกันมาได้นะครับ จับคู่ให้ครับ กลับตัวด้วยครับบนล่างด้วย บนล่างครับ ลืมเขียนบอลอ กลับตัวด้วยครับไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนครับ เลขเด่นไม่ได้ปักหลักครับผม เลยไม่รู้ จะมาหน่วยหรือสิบครับ จับคู่ให้ครับ แต่ก็เน้นตรงๆครับผม กลับตัวด้วยครับ ไปแล้วก็ต้องกลับครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามครับผม แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม ห้าครับ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดครับผม กันไว้ด้วยครับเลขกันครับผม กัน สี่เจ็ด แปดสอง แปดเจ็ดครับผม มวลนี้เด่นครับผม วันนี้ผมชอบเจ็ดครับ เด่นครับ เด่นเจ็ดรองแปดครับผม กลับตัวด้วยครับผม กลับตัวด้วยครับ เน้นตรงๆครับผมกลับ กาหมดพอดีครับ เน้นตรงๆครับผมกลับตัวกันไว้ครับ วันนี้เด่นเจ็ดรองแปดครับผม แต่ห้าก็ติดติดไว้หน่อยครับกันทุน กันทุนไว้ครับผมขอให้โชคดีครับผมเย็นนี้ ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆครับผมฝากด้วยครับฝากช่องเล็กๆไว้ด้วย ช่องสังวาลพารวยครับผมพาเที่ยว เอ่อ หวยลาวทุกวัน จันทร์พุธศุกร์ครับ วันนี้วันพุธครับผมพุธที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดครับขอให้เฮงๆรับทรัพย์ ก่อนจะไปลุ้นหวยรัฐบาลไทยเนาะ ลุ้นรับหวยลาวก่อนครับ ชอบครับตัวนี้ครับผม วันนี้ชอบชอบสองหางครับเน้น เน้นสองหางครับผม เน้นเจ็ดครับวันนี้ ไม่รู้วันนี้เป็นอะไรครับชอบเจ็ดครับผม เจ็ดก็มีห้าเจ็ดนี่ออกไปแล้วครับไม่เน้นเท่าไหร่ครับผม เจ็ดห้า แต่หวยลาวก็ไม่แน่ไม่นอนครับผม ออกได้ทุกตัวครับ ออกแล้วก็ออกอีกได้ครับผม ซื้อติดไว้ครับผม เน้นตรงๆครับ กับกันทุนครับผม เฮงๆรวยๆปังๆครับผมเย็นนี้รับทรัพย์ ก่อนที่จะไปลุ้นหวยใหญ่ครับผมขอบคุณมากครับฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม โชคดีครับ